สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีชีวิตดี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 สวัสดีจากเพจแม่มดTrader เปลี่ยนเงินโลกมาเป็นเงินเราค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะ วันจันทร์แสนสุขเนาะเย้วันนี้ตลาดเปิดแล้วนะคะ เปิดมาพร้อมกับวันแรกของปีก็คือวันที่1นะคะ วันที่1เดือนกันยายน 2025 เนาะเดือนแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือนะคะ อีกไม่กี่เดือนเนาะก็จะ เรียกว่าสิ้นปีนะคะ ก็จะเรียกว่าสิ้นปีแล้วนะคะทุกคนค่ะโอ้นะคะ ผ่านมา 8 เดือนเป็นอย่างไรบ้างเอ่ยนะคะ กับทุกๆเป้าหมายเนาะในชีวิตของเพื่อนๆทุกคน ครูก็หวังว่าทุกคนก็คงจะสำเร็จนะคะ ไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้แล้วนะคะ ทุกคน ไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้แล้วเนาะ เนาะส่วนครูแอนนี่นะคะ ก็ถือว่านะคะสำเร็จดังเป้าหมายที่เราวางไว้เช่นกันนะคะ เพราะว่า เมื่อใดนะคะที่เราวางมีการกำหนดเนาะเป้าหมายไว้ที่แน่ชัดนะคะ เราก็จะสามารถทำอะไรก็สำเร็จนะคะ ตามที่เรามุ่งมั่นปรารถนาเนาะ ลอง ร่องนะคะ ลองเอาหูฟังออกซิ นะคะทุกคนค่ะมาค่ะ วันนี้นะคะ สวัสดีชีวิตดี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 นะคะ สวัสดีวันแห่งความสุขเนาะมาค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ เรามาวิเคราะห์เนาะมาพยากรณ์นะคะ กราฟต่างๆในตลาด Forex กันนะคะ ทุกคนเราก็จะมานะคะโอ้แท่งเทียนมายาวมากเราก็จะมานะคะ วิเคราะห์เนาะพยากรณ์ กราฟนะคะต่างๆในตลาด Forex ตลาดทองคำนะคะ วันนี้โอ้เนาะวันที่1เดือนกันยายนนะคะกราฟทองคำเรานะคะ ขึ้นไปทำไฮไว้ที่ 3,489.67 นะคะทำโลที่ 3,436 นะคะ.85 เกิดอะไรขึ้นเอ่ยนะคะทำไมน้องถึงวิ่งขนาดนี้นะคะ ทุกคนใครได้ยินเสียงครูแอนนี่บ้างเอ่ยนะคะ นะคะ น้องเนาะ มาทำเรียกว่า มาทำไฮสูงสุดนะคะ หลายๆหลังจากหลายๆเดือนเลยเนาะตั้งแต่ เดือนเมษานะคะ ไปดู time frame H เนาะ ไปดู time frame H1 นะคะ ตั้งแต่เดือน เมษาเนาะ ตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นมานะคะ ที่น้องขึ้นไปทำไฮไว้ที่ 3,000 เกือบเกือบ 500 เนาะและแล้ววันนี้น้องก็มาอีกรอบหนึ่งนะคะชนเป็นครั้งที่ 3 แล้วที่ขึ้นมาเหนือ 3,450 ได้นะคะทุกคน เนาะ วันนี้ครูแอนนี่อยู่ที่หน้าไอ้นี่นะคะ หน้าจอคอมกำลังที่จะ ฝึกนะคะ ฝึกอะไรเอ่ย ฝึกไลฟ์ไปด้วยนะคะทุกคน ดูไฟนิดนึงนะคะ ขอดูไฟนิดนึง เหมือนกับว่าไฟหน้าจอ ทุกอย่างโอเคนะคะ อ่ะ เนาะ มาค่ะ เราก็จะมาพยากรณ์กราฟทองกัน กราฟทองคำกันนะคะว่า เกิดอะไรขึ้นเอ่ย นะคะ เกิดอะไรขึ้นเอ่ยนะคะทำไมเสียงเราไม่ ดังนะครูขอไป ดูเสียงแป๊บหนึ่งนะคะ มากลับมาแล้วค่ะทุกคนค่ะ กลับมาแล้วนะคะ กลับมาแล้วครูแอนนี่กลับมาแล้วนะคะ มาค่ะทุกคนค่ะ วันนี้วันที่ 1 เดือนกันยายน 2025 นะคะ ตื่นขึ้นมา DXY นะคะทำ High ไว้ที่ 97.783 ทำ Low ไว้ที่ 97.443 ทองคำนะคะทำ High ที่ 3,489.6.67 ทำ Low ที่ 3,436.85 นะคะ ส่วน ราคาปัจจุบันเนาะ 3,469 ตีว่า 70 แล้วกันนะคะ ส่วน NASDAQ นะคะ NASDAQ โอ้ ขึ้นไปทำ High ไว้ที่ 23,504 นะคะทำ Low ที่ 23,323 เป็นทีเดียวเลย โอ้ นะคะ ร่วงลงเยอะกว่าวันศุกร์เนาะ ราคาปัจจุบัน 23,418 รอ buy นะคะ ส่วน US 30 เนาะ US 30 นะคะ US 30 เนาะ ทำ high ที่ 45,687 ทำ low ที่ 45,486 นะคะ ราคาปัจจุบันเนาะที่ 45,522 นะคะ ราคา ARK เนาะ ส่วน SP 500 นะคะ ทุกคนทำ high ที่ 6,479.6 ทำ low ที่ 6,447.6 นะ ราคาปัจจุบันนะคะ 6,460.3 ส่วน EU นะคะ Euro USD นะคะทำ high ที่ 1.17339 ทำ low ที่ 1.16828 ราคาปัจจุบันนะคะ 1.17169 นะคะ เราก็สามารถที่จะรอนะคะ รอย่อแล้วก็ sell นะคะ ได้ราคาดีๆ ก็ sell แต่จริงๆ ราคานี้ก็ถือว่าดีแล้วนะคะ ส่วน GU นะคะ GU ก็ทำ high ที่ 1.35382 ทำ low ที่ 1.34899 นะคะ เราก็สามารถรอย่อ sell นะคะ รอ up ขึ้นไป sell ส่วน E นะคะ EA นะคะ Euro ออสเตรเลียขึ้นมาทำ high ที่ 1.79307 ทำ low ที่ 1.78475 นะคะ ราคาปัจจุบันที่ 1.7869 ส่วน EJ นะคะ EJ ทำ high ที่ 1.172.518 ทำ low ที่ 171.35 ค่ะทุกคน ก็ถือว่าขึ้นมาสูงอีกแล้วนะคะ เราก็คู่เงินต่างๆนะคะ เราก็รอจังหวะ sell เนาะ GJ นะคะ เช่นกันทำ high ที่ 199.091 ทำ low ที่ 198.275 นะคะ ส่วน UJ นะคะทำ high ที่ 147.357 ทำ low ที่ 146.761 ราคาปัจจุบัน 147.13 เราก็รอนะคะ รอ sell เนาะ ทำไมกราฟไม่เต็มจอนะคะ ส่วนนะคะ UCAD เนาะทำ High ที่ 1.3750 นะคะทำ High ที่ 137 ทำ High ที่ 1.37501 ทำ Low ที่ 1.37720 นะคะ ยูฟรังเนาะทำ High ที่ 0.80094 นะคะทำ Low ที่ 0.79796 นะคะ โอ้คู่เงินนะคะดีดขึ้นเนาะเพราะอะไรเอ่ยเพราะว่านะคะดอลลาร์ร่วงนั่นเองเนาะ จาก 98 เกือบ 99 ลงมาที่ 97 กว่าๆนะคะทุกคน ส่วนนะคะยูฟรังไปแล้วนะคะออสเตรเลีย USD เนาะทำ High ที่ 0.65576 ทำ Low ที่ 0.65326 ส่วน NU นะคะ NU ทำ High ที่ 0.9 0.59123 ทำ Low ที่ 0.58803 ส่วนนะคะน้ำมันเนาะน้ำมันดีดขึ้นมาเนาะทำ High ที่ 68.775 ทำ Low ที่ 67.645 ราคาปัจจุบัน 68.68 ส่วนอะไรเอ่ยนะคะ น้ำมันอีกตัวเนาะทำ High ที่ 65.329 ทำ Low ที่ 64.189 นะคะ แล้วก็ ส่วน Bitcoin เนาะก็ ทำ High ที่ 198,098.14 ทำ Low ที่ 170,000 นะคะ 107,240.75 นะคะ ราคาปัจจุบันที่ 187,777 รอย่อบ่ายนะคะกับ Bitcoin เดี๋ยวเรามานะคะดูกราฟทองคำกันเลย นะคะ โอ้โหเนาะ <coughs> ไปดูที่ Time Frame มันนะคะ มันเปิดด้วยแท่งนะคะ bullish เนาะสีเขียวนะคะแสดงว่าตลาดยังมีแรงขึ้นนะคะแท่ง week เช่นกันนะคะเปิดด้วยแท่งเขียวแท่ง day เช่นกันนะคะ เปิดด้วยแท่งเขียวปึ๊ดเลยเนาะแท่ง HC เช่นกันนะคะหลังจากเขียวมายาวตลอดเนาะ นะคะเพิ่งมี bullish เข้ามานะคะแล้วก็ มีแท่งเขียวหรือว่า bullish มานิดๆนะคะ แต่เป็นลักษณะของโดจิเนาะแท่งเทียนโดจิคือการลังเลของตลาดนะคะทุกคน ส่วนนะคะแท่งเทียน H1 นะคะ H1 เช่นกันนะคะ เป็นลักษณะแท่งเทียนโดจิเนาะคือตลาดมีความลังเลนะคะ ส่วน M30 นะคะ M30 โอ้นะคะ หลังจาก MACD เนาะทุกอย่างกระโดดขึ้นมาบนนะคะ ก็มีการค่อยๆทยอยร่วงลงไปเนาะทั้ง Stochastic นะคะ ลงไปที่เส้น 20 เนาะ Stochastic RSI นะคะ จากเหนือราคา 70 เนาะก็ตอนนี้อยู่ที่ประมาณที่ 60 กว่าๆนะคะ ก็ถือว่าได้ผ่านการ Overbought มาแล้วนะคะ ราคาค่อยๆทยอยลง ส่วน MACD เช่นกันนะคะ ก็เขาเรียกว่าไดอะแกรมใช่ไหมคะ ได้ขึ้นมาสูงกว่า 70 เนาะก็เริ่มทยอยต่ำลงไปนะคะ แต่ MACD ยังอยู่เหนือเส้นศูนย์นะคะ ยังถือว่ามีแรง buy นะคะดังนั้นเราจะออกออเดอร์หน้าไหนเราไปที่ M15 แล้วกันนะคะ M15 อู้เกิดอะไรขึ้นเอ่ยนะคะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ วันนี้ตลาดเปิดนะคะ ทุกคนที่ประมาณ 3,445 นะคะ 3,445 ตลาดเปิด 3,400 นะคะ 45 นะคะ หลังจากตลาดเปิดเนาะน้องก็นะคะลงมาที่ 3,437 นะคะ หลังจากนั้นก็มีข่าวน่าจะเป็นข่าวความไม่สงบอะไรสักอย่างนะคะทำให้น้องนะคะ น้องทองคำของเราดีดกลับตัวขึ้นไปอีกนะคะทุกคนค่ะ ไปทำ high ที่ 3,490 นะคะ อีกแค่พันจุดก็ 3,500 อ่ะ อันนี้นะคะก็เป็นการวิ่งของกราฟวันนี้นะคะ การวิ่งของกราฟวันนี้ที่ M15 นะคะ เราเป็นนักธุรกิจเราลงทุนทำกำไรนะคะ ในตลาด Forex นะคะ เราก็จำเป็นต้องไปดูข่าวเศรษฐกิจต่างๆนะคะว่าข่าวเป็นอย่างไรบ้างเอ่ยนะคะ ดังนั้นเนาะเราก็ต้องไปดูนะคะ ไปดูอะไรเอ่ยเนาะไปดู Forex Factory นะคะไปดูตารางข่าว Forex Factory อ่ะ กล้องมาแล้ว เราต้องไปดูนะคะที่ Forex Factory นะคะ ไปเลยนะคะ วันอาทิตย์นี้นะคะ วันนี้นะคะเช้ามาข่าวเยอะมากแต่ไม่ได้มีข่าวอะไรเกี่ยวกับUS นะคะ ที่เห็นก็คือ USD Bank of Holiday นะคะทุกคนแบงก์ปิดเนาะ แล้วก็วันนะคะ วันอังคารมีข่าว ISM Manufacturing นะคะเป็นตัวเลขที่ดีขึ้นเนาะ ส่วนวันพุธนะคะวันพุธมี JOLTS Job Opening นะคะ แล้วก็มี FOMC นะคะ มี FOMC ด้วยเนาะ แล้วก็ วันพฤหัสนะคะมี ADP Non-Farm นะคะแล้วก็มี Unemployment Claim นะคะ การขอ สวัสดิภาพใช่ไหม การขอสวัสดิ การคนว่างงานนะคะแล้วก็ ISI Service เนาะ แล้ววันศุกร์ก็มีข่าวใหญ่นะคะที่นักลงทุนทั่วโลกกำลังตั้งตารอคอยนั่นก็คือ Non Farm นั่นเองนะคะอาจจะเป็นความผันผวนที่เกิดขึ้น นะคะทำให้ตลาด เนาะ มีเขาเรียกว่า นะคะ มีเขาเรียกว่ามีความคาดหวังนะคะว่าเฟดอาจจะ ลดนะคะดอกเบี้ยเนาะกราฟจึงเกิดขึ้นมาสูงก็ได้เนาะแต่อย่างไรเราไปดู BBC นะคะวันนี้ ข่าวทั่วโลกมีอะไรบ้างเอ่ยนะคะ BBC เนาะ เป็นข่าวนะคะความเขาเรียกว่า ข่าวแผ่นดินไหวที่แอฟริกานิสถานนั่นเองอาจจะเป็นข่าวนี้นะคะทุกคนค่ะที่ทำให้ ทองคำของเรานะคะ หุ้นต่างๆดีดลงเนาะ นะคะ อาจจะเป็นข่าวนี้นะคะก็เป็นได้เนาะไม่มีใครรู้นะคะว่าทำไมกราฟถึงวิ่งขึ้นขนาดนี้นะคะทุกคนค่ะอ่ะ มาค่ะ เราก็จะไปดูว่าวันนี้นะคะแผนการเทรดเนาะเราควรจะเทรดหน้าไหนนะคะ กราฟมาสูงขนาดนี้นะคะครูขออนุญาต sell แล้วกันนะคะ <laughs> โอ้นะคะ ขออนุญาต sell เลยแล้วกันนะคะเนาะเราวางแผนตอนนี้นะคะ ต่อให้กราฟขึ้นไปสูงสุดเนาะสูงเท่าไหร่นะคะ ก็ยังสูงได้อีก แต่ถ้าเราจะเทรดอย่างปลอดภัยนะคะ เราควรจะเน้นหน้า sell นะคะว่า กราฟอาจจะทะลุลงอย่างแรงก็ได้หรือขึ้นไปอย่างสูงก็ได้นะคะ เพราะน้องขึ้นมาณขนาดนี้ประมาณหมื่นกว่าจุดนะคะ จากวันศุกร์ก่อนเนาะเราไปดู H1 นะคะ น้องขึ้นมาตีว่า30,000กว่าจุดนะคะทุกคนค่ะ 3,000 3,400เนาะค่ะเกือบจะ 20,000 จุด 3,400 3,500 เกือบจะ 20,000 จุดนะคะ เกือบจะ 20,000 จุดแล้วเนาะถ้าดูนะคะ H1 ก็น่าจะได้เวลาเริ่มกลับตัวได้แล้วดังนั้นนะคะ เราเน้นหน้า sell เนาะแต่ถ้าใครอยาก buy นะคะ เราก็สามารถที่จะ buy ได้เช่นกันนะคะ เราคือ day trade เราก็ไป รอย่อนะคะ แล้วก็ buy จังหวะสั้นๆก็ได้นะคะ ที่ประมาณเดิมเลยนะคะ ราคาเปิดตลาดก็ประมาณ 3,000 นะคะ 3,300 เนาะ50 ลงไปนะคะ buy ได้สั้นๆ แต่แนะนำนะคะ ตลาดนี้นะคะทุกคนค่ะ เรารอ sell ดีกว่า แล้วก็อย่าลืมนะคะ การบริหารการลงทุนนะคะ ตลาดนี้มีความผันผวน อะไรก็เกิดขึ้นได้ตลอด เพราะว่าเป็นตลาดของเศรษฐกิจ ของโลกนะคะ รวมทั้งการเมืองโลกของเราด้วยเนาะ โอเคค่ะทุกคนค่ะเนาะ โอเคเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะครูแอนก็ขอจบเพียงแค่นี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีแต่ความสุขความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วก็ ขอให้ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จในอาชีพการเป็นเทรดเดอร์นะคะทุกคนค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย